กฤษณะ
ครับ
ไพเมืองนะ รุ่นเท่าไหร่นะ
รุ่น79ครับ
79มีไอตอนสอบเนี่ย รับ310ประมาณ315นะ
ครับ
ก็ประมาณเกือบ300อ่ะ มีเทคนิคในการเตรียมตัวสอบยังไงบ้าง
แล้วผมจะแบบ จะพยายามฝึกทำข้อสอบเยอะๆครับแล้วเราจะรู้สไตล์การทำข้อสอบของตัวเอง เช่นแบบตอนแรกผมเปิดมาผมก็จะเลือกเหมือนทำวิชาคณิตศาสตร์ก่อนก็จะสแกนข้อข้อง่ายๆก่อนข้อยากๆก็ไว้ค่อยทำตอนหลัง พอคณิตศาสตร์เสร็จก็ไปวิทย์ ก็สแกนข้อง่ายๆแล้วก็อะไรแบบนี้ครับพี่ แล้วก็ไปทำพวกวิชาอ่านอังกฤษภาษาไทยอะไรอย่างนี้ครับ แล้วก็พอเราทำข้อง่ายหมดแล้วเราก็ค่อยกลับมาทำข้อยากเท่าที่ทำได้ ฝึกทำข้อสอบเยอะๆเพราะว่าจะได้เจอข้อสอบเหมือนเจอสนามจริงเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยครับ อ่านหนังสือก็อะไรที่เรายังไม่เข้าใจเราก็ไปอ่านส่วนนั้นอะไรที่เข้าใจแล้วเราก็ ค่อยกลับมาทบทวนเบื้องต้นก็ได้พยายามไปเก็บอะไรที่เรายังไม่เข้าใจอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้ว คะแนนที่ทั้งหมด700คะแนนเนาะ
ครับ
วิชาตำรวจเราก็140ข้อคูณห้า
ครับ
คูณห้าไปอังกฤษนี่ยังต่ำๆควร30 ข้อควรได้20ขึ้น
อังกฤษ คนได้ประมาณเกินประมาณ50-60%ก็ยิ่งได้อังกฤษเยอะก็ยิ่งได้เปรียบเพราะว่ามันเป็น อะไรที่แบบเก็บได้ง่าย
อะอังใครได้อังกฤษนี่ได้เปรียบเนาะ
ใช่ครับ
วิชาระหว่าง อังคณิตศาสตร์กับวิทยาศาสตร์น้องทำวิชาอะไรก่อนกฤษณะทำวิชาอะไรก่อน
ผม คณิตกับวิทย์ใช่ไหมครับผมก็ ทั้งสองวิชาก็จริงๆมันคล้ายๆกันก็ แล้วแต่เราอยากทำวันนั้นว่าแบบเราสแกนปุ๊บแล้วมันมีอะไรน่าทำกว่ากันแล้วก็เราก็ทำนั้นก่อนนะผมไม่เกี่ยวว่าจะทำอะไรก่อน แต่ส่วนตัวผมจะชอบทำแบบพวกวิชาอ่านไปทำอังกฤษ อะไรเงี้ยเสร็จครับส่วนไทยสังคมผมจะไว้ทำหลังสุดเลยเพราะว่าภาษาไทยนี้มันจะเป็นวิเคราะห์เยอะอ่านเยอะก็ไม่ค่อยชอบทำมันเสียเวลา ไปทำอังกฤษเสร็จปุ๊บแล้วก็ไปคณิตวิทย์ให้มันเสร็จ ครับ
กฤษณะครับแล้วข้อสอบเนี่ยตอนกฤษณะสอบเนี่ยสี่เราเนี่ย ติดทั้งสี่เราเลยใช่ป่ะ
ใช่ครับติดทั้งที่เรา
ทีนี้
โอ้เก่งมาก
ทีนี้พี่จะถามว่า ข้อสอบเนี่ย เอาสมมุติว่าเราจะเอาเราตำรวจเนี่ย ข้อสอบเนี่ยมันจะแตกต่างกันเลยใช่ป่ะ แตกต่างไหม
ครับ แต่ละ
กฤษณะว่าแตกต่างไหม
แต่ละเหล่าใช่ไหมครับ
แต่ละเหล่า
แต่ละเหล่าก็จะ บางปีมันก็จะแตกต่างครับแต่เหมือนปีผมปกติอ่ะ เออเราตำรวจจะเป็นเหล่าที่ง่ายที่สุดแต่ปีผมมันก็ยาก นั่นเราก็คาดเดาอะไรไม่ได้เลยครับพี่ เราก็ต้องแบบเตรียมตัวให้พร้อมที่สุดดีกว่าครับ
ทำไมถึง เดี๋ยวถามทำไมถึงเลือกตำรวจอ่ะ
นุ
สอบติดสี่เราอ่ะ
อ่า ตั้งใจจะเลือกตำรวจอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้ว หลักการอ่านหนังสือเนี่ยวันหนึ่งอ่านยังไงครับการอ่านอ่าน อ่านซ้ำวิชาหรือวิชาละ2 ชั่วโมง
อ๋อของผมเนี่ยผมก็เหมือนตื่นมาทุกเช้าผมก็จะมีคำศัพท์อังกฤษ ของ ก่อนหน้าคำศัพท์ที่แบบเราอยากจะท่องจดไว้แล้วก็กลับมาท่อง แล้วพอช่วงสายๆเราก็จะ เหมือนช่วงนี้เราอยากจะทำวิชาฟิสิกส์แล้วก็ทำข้อสอบวิชาฟิสิกส์ในเรื่องนั้น ทำข้อสอบเคมีช่วงนี้อยากทำเคมีก็จะทำเคมีช่วงนั้น เก็บอะไรที่เรายังไม่เข้าใจครับให้มันแบบทำข้อสอบเยอะๆมันจะทำให้เราจนกว่าเราจะเข้าใจครับไปทำได้คณิตศาสตร์เรื่องอะไรที่เรายังไม่รู้ก็ไปทำโจทย์นั้นไปอะไรพวกนั้นครับ ผมจะแบบว่าฝึกอ่านให้แบบ อะไรที่เราไม่เข้าใจเราก็จะแบบหาให้เราเข้าใจจนจบจนแบบเข้าใจอันนั้นเราค่อยไปอันต่อไปครับ
นี่อันนี้สุดท้ายเนี่ยจะถามว่าแนวข้อสอบเก่าเนี่ย สิบสิบ10 ปีย้อนหลังเนี่ยมีผลไหม
ก็มีผลนะเพราะว่ามันจะทำให้เรารู้สไตล์ว่าข้อสอบแต่ละเรามันจะออกสไตล์ไหน แล้วเราอาจจะทำบางครั้งเราอาจจะไปเจอข้อสอบคล้ายๆแนวเก่าๆอะไรอย่างนี้ครับ
ก็อย่างคณิตศาสตร์เนี่ย คณิตศาสตร์เนี่ยมีถ้ากฤษณะจำได้เนี่ยมันมีประมาณ18เนื้อหาหรือไม่เกิน24ใช่ไหม ก็จะมีอะไรบ้างที่น้องกฤษณะจำได้บ้างที่ว่าแบบทำไปทำมาจนอย่างจำนวนอะไร
เนื้อหา
พาโบล่าอะไรมีไหมครับพวกจำนวนจริง
ครับ ครับ มันจริง
อ่า
ภาคพวกภาคตัดกลวยอะไรก็มีครับ
มี ภาคตัดกรวย
เป็นของมอของผมเป็นของมอต้น มอต้นกับมอปลาย แต่ส่วนใหญ่มันก็จะข้อสอบมันจะคล้ายๆกันครับ
ขับกันก็คืออาจจะเซตนี่ออกไหมเซต
เซตออกครับมันจะออกเรื่องละข้อสองข้อแล้วแต่
จำนวนจริงอะไรด้วยนะ
ใช่ครับ
ก็ออกประมาณเรื่องละประมาณ2 ถึง 3 ข้อไม่เกินนี้นะ
ครับ
มีทั้งหมด40ข้อก็มีประมาณ ตั้งแต่18หัวเรื่องไม่เกิน24นะ
ครับ
แต่ว่ากฤษณะเก่งทุกวันนี้ยังจำ ก็ติอ่านนอกจาก อ่านหนังสือด้วยก็ติวด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
ต้องติว ติวนี่มีส่วนช่วยได้เยอะนะ
ผม ติวแต่พอหลังๆถ้าเกิดเราเข้าใจแล้วผมจะไปเน้นทำข้อสอบ ฝึกเจอโจทย์เยอะๆครับ
ถ้าเราเข้าใจแล้วนะ
ใช่ครับแต่ถ้า
สำคัญที่สุดแล้วกฤษณะทำโจทย์ก่อนสอบเนี่ยประมาณกี่ข้อต่อวัน
เหมือนค่ายติวเขาจะให้มา
อ่า
ข้อสอบแต่ละวันอยู่แล้วก็เจอข้อสอบเยอะอยู่ครับ
ทำทุกวันใช่ไหม
ใช่ครับเกือบทุกวัน
ตกวันละประมาณเท่าไหร่
วันละประมาณ30ข้ออะไรประมาณนี้ครับ
อย่างต่ำเนาะ
ครับ
ฮะ30ข้อถึง50ข้อนะ
ใช่ครับ
ต่ำช่วยได้เยอะเนาะ
ครับ
ก็เดี๋ยวขออนุญาตบันทึกไว้ก็บันทึก น้องนักเรียนในร้อยเกือบทุกรุ่นที่มา ตั้งแต่บางคนก็ได้ที่ห้าบางคนก็ได้ที่สองที่สามก็ ส่วนมากก็คือ บางคนถ้าบางมีบางคนรอบแรกไม่ติดก็จะหาที่ติวติวแล้วพอรู้แนวแล้วก็จะมาอ่านหนังสือเองนะ
ครับ
ก็ขออนุญาตนำไปให้น้องดูนะ
ครับ
ครับน้องกฤษณะมาฝึกงานที่สภ.บางพลีครับขอบคุณครับ